เอามันมาซ้ำศพเหรอเฮ้ยเพื่อน toxic ไม่ดีเพื่อน toxic ไม่ดีเลย toxic ไม่ดีเลย Herobrine อะไรวะเนี่ยเอามานี่เพื่อนมานี่โอ้ยโอ้ย ที เอ็น ที ชวิงโอ้ยโอ้ย Herobrine Herobrine ฮีโร่ไหนคุณครูบอดี้คุณครูบอดี้มาได้ไงเนี่ยอืมคุณครูบอดี้ก็มาก็มามาโอ้ไอตอนแต่เด็กพวกเนี้ยมันสามารถทำ damage แบบทำ damage ให้ทำ damage ท่านผู้ชมแบบ damage แบบติดสถานะเลือดลดท่านผู้ชมนี่โอ้โหใครไม่รู้ตะลุมบอลกันผมจะฆ่า Herobrine ผมจะฆ่า Herobrine ว้าว้าว้า Herobrine โอ้ย Herobrine Herobrine พุ่งยังไงวะพุ่งยังไงกด skip พุ่งเดี๋ยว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 ต้องหาจังหวะต้องหาจังหวะเล่น Herobrine เดี๋ยวเดี๋ยวฮักกี้วักกี้เพื่อนอย่ามาบังฮักกี้วักกี้โอ้ย Herobrine ไอหมอนี่มันกันเก่งจังวะนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมากวนนี่ไงมันติดสถานะเลือดลดแล้วนี่ไงเฮ้ย Ghost Rider มันก็ stop stop Rider โอ้ใครกระเลนมาเนี่ย Herobrine มานี่ Herobrine ผม target ผม target เขาเอานี่ติดไฟโอ้ย Granny มันก็คุณยาย Granny คุณยายครับวันหลังก็ไปหัดนั่ง wheelchair ครับ <laughs> ตายเลยเป็นไงเพื่อนโดน damage ไปเฮ้ยเราต้องโอ้ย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  oh my god โอ้ย Ghost Rider นี่น่ารำคาญมากผมเก็บเขาอะเก็บเขาก็โอ้ยชนเลยนักหนาวเนี่ยมันเป็นเด็กแว้นเหรอเด็กแว้นเหรอเป็นเด็กแว้นเหรอคิวเฟี้ยวเหรอก็มาดิคิดว่าหล่อหล่อมากขนาดไหนก็มาโอ้ยโดนอะไรโดนโดนโดนกระทิงกระทิงเลือนฆ่ากระทิงติดเลือกผมโดนกระทิงติดโรคเลือนฆ่าผมน่าอนาถมากชายในชุดสูท <laughs> ชายในชุดสูทผมจะเรียกเขาผมจะเรียกตัวนี้ว่าชายชุดสูทแล้วกันมันแบบ <laughs> ไม่รู้ดิมันมันใส่ชุดสูทด้วยต่อยเหรอต่อยเหรอเอาชายชุดสูทต่อยได้ต่อยได้สู้กับแกนี่ได้ไหมเอ้าเอาโดนชนเฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยตะลุมบอลมากครับตะลุมบอลมากเอาตายหมดเลยเฮ้ยเอานี่โอ้ยเอานี่เฮ้ยชั่วชายชุดสูทเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องการชิงใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้โอ้จะเป็นชายชุดสูทไหมถ้ามันไม่ดีเปลี่ยนตัวชวิงชวิงชวิงโอ้โอ้ my god ชุบโอ้ยนี่นี่เอาอ่ะเพื่อนก็มาดิคิดว่าเฟี้ยวมากก็มาเลยต่อยยังไงวะโอ้ยต่อยดีต่อยยังไงเอาเอาเอาหน้าจอ spin เลยต่อยเออต่อยตรงนี้ต่อยแบบนี้ชุดสุด <laughs> วันนี้เอานี่ไง เอ เอฟ เค เอาเพื่อน เอ เอฟ เค ผมไม่ชอบคน เอ เอฟ เค ครับโอ้ยโอ้ my god ดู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 เอาเอาเอาตายด้วยกันตายพร้อมกันเลยโอ้ my god เอามันยังไม่ตายนี่หว่าเกมโอ้ย